ว้า โอ้ เป้าใหญ่มาก เป้าอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ชุบเดี๋ยวพี่ชุบเดี๋ยวพี่ชุบ
พี่รับพรกันไหมรับพรกันไหม
มาว่าจะไหนพรครับไหนพร
ครับ
อ๋อ
Spike down B.
รับพรเสร็จตัวระเบิด นี่มันคาถาอะไรครับเนี่ย แล้วผมได้รับพรไปแล้วผมเข้าใจผมจะตายหรือเปล่า
ตรงนี้น่าจะรอดยาก
โอ้ คาถาก็ดีจริง
สุดยอดพรขลังพรขลังมากครับ
น่าจะไล่ผิดบทเมื่อกี้ขอโทษที
ทุกคนที่ได้รับพรไม่มีใครได้ลั่นเลยครับนี่
เอ้ย น่าจะไม่ใช่ในส่วนของมนดูครับ
ใครเป็น
เราเข้าไปบ้านนั้นไหมครับแล้วไปกินกาแฟ
ไปเลย พี่เดินนำเลยผมเดินตาม
เราก็เดินไปเลย
ว้า เรามันรู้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 ครับ